สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Jirarpharchannel พยากรณ์ดวงชะตาราศีทาง YouTube นะคะแล้วก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังเป็นครั้งแรกด้วยค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพยากรณ์ชาวราศีมิถุนประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 ในเดือนนี้นะคะเดือนตุลาคมมีดาวพระพฤหัสค่ะโคจรเดินวิปริตถอยหลังนะคะเข้ามาสู่เรือนมรณะของชาวราศีมิถุนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือมีผลอย่างไรต่อชาวราศีมิถุนก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะจิราก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ จากดวงดาวต่างๆที่ท่านผู้ชมได้มองเห็นนี้นะคะเป็นดวงดาวที่โคจรอยู่ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะจิราไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่งมาพยากรณ์เลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องเอาคำพยากรณ์นี้นะคะไปเป็นไกด์ไลน์ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่านผู้ชมนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าชาวราศีมิถุนนะคะดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพระพุธดวงนี้ค่ะยังไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดก็หมายความว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมิถุนนะคะยังมีความมั่นคงไม่ว่าจะในเรื่องของการเงินหรืออาชีพนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีมิถุนเลยค่ะในเดือนตุลาคมนี้มีดาวพระเกตนะคะโคจรเข้ามาอยู่ตรงภพการเงินก็หมายความว่าการเงินมีความหมุนเวียนเปลี่ยนมือซ้ายออกมือขวาก็แสดงว่าการเงินยังถือว่าสะพัดพอสมควรแต่อาจจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายเข้ามานะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะจะเห็นเด่นชัดมากที่สุดเลยค่ะในเรื่องของเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะมีดวงดาวโคจรมาอยู่ตรงจุดนี้หลายดวงเลยทีเดียวนะคะก็หมายความว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมิถุนอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ซื้อหรือขายเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้ค่ะหรือนะคะอาจจะมีการเจรจาเกี่ยวกับการซื้อ รถหรือซื้อบ้านหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อีกก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านนั่นเองค่ะแต่ในขณะเดียวกันในเดือนของตุลาคมนี้นะคะก็ให้ท่าน ผู้ชมชาวราศีมิถุนให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะจะทำอะไรก็ขอให้รอบคอบตรงจุดนี้ด้วยและก็ขอให้ใจเย็นๆและมีสติในการตัดสินใจหรือพิจารณาในเรื่องนี้ค่ะ หรือบางท่านนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะถ้าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรืองานอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะก็ให้พิจารณาให้ดีๆด้วยค่ะอย่าใช้อารมณ์เป็นเด็ดขาดเลยนะคะเพราะอาจจะมีปัญหาขึ้นได้นะคะ จากตรงจุดนี้นะคะเราก็ต่อเนื่องมาเรื่องของการงานเลยนะคะเพราะว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะหมายถึงการงานของชาวราศีมิถุนนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้เขาเดินโคจรวิปริตนะคะปกติเขาจะอยู่ในราศีกุมแต่ในวันที่29กันยายนไปจนถึงวันที่8พฤศจิกายนนั้นเขาเดินโคจรถอยหลังค่ะข้ามมาอีกหนึ่งราศีเลยนะคะเข้ามาอยู่ในภพมรณะของชาวราศี มิถุนภพมรณะนี้ก็จะหมายถึง การเจ็บไข้ได้ป่วยการสูญเสียการเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งของเก่าของมีตำหนิหรืออาจจะหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดก็เป็นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในเมื่อดาวการงานเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้นะคะในภพมรณะก็อาจจะทำให้ชาวราศีมิถุนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานหรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การทำงานที่เกี่ยวกับความเป็นความตายอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นทุกวันนี้ก็คือวิกฤตการณ์ของโควิดนะคะบางท่านก็อาจจะไปขายของที่เกี่ยวกับเรื่องของโควิดนี้ค่ะอาจจะขายแอลกอฮอล์ขายแมสขายโลงศพหรือทำอะไรธุรกรรมเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆเหล่านี้หรือเครื่องมือแพทย์หรือเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหรือบางท่านนะคะการงานอาจจะมีการปิดชั่วคราวก็เป็นไปได้ค่ะหรือบางคนอาจจะการงานของตัวเองอาจจะเปลี่ยนไซด์ไลน์หรือโยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะจากช่วงแรกๆที่จิราพยากรณ์ไปเห็นไหมคะที่เคยบอกว่าหรือในช่วงนี้อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามางานใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้ก็ต้องให้เรามัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องคำพูดและก็สัญญาที่จะเซ็นลงไปนั่นเองค่ะ อันดับต่อไปเราก็มาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีมิถุนนะคะดาวประจำตัวของภพคู่ครองของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพระพฤหัสค่ะจะเป็นคนที่มีบุคลิกดีแต่งตัวดีพูดจามีเหตุมีผลนะคะเป็นคนมีมโนธรรมมโนจิตนะคะเป็นที่น่านับถือของคนทั่วๆไปค่ะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะดาว คู่ครองของชาวราศีมิถุนกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะเช่นเดียวกันนะคะในเดือนตุลาคมนี้ดาวดวงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ ก็สามารถจะอ่านได้ในลักษณะที่ว่าช่วงระยะเดือนตุลาคมนี้ คู่ครองของชาวราศีมิถุนบางท่านนะคะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้ค่ะ นะคะหรือบางท่านนะคะ ถ้ามีความขัดแย้งกันมากๆก็อาจจะมีเกณฑ์เลิกกันในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นไปได้ค่ะอย่างที่จิราแนะนำตั้งแต่แรกๆเลยนะคะว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ต้องให้นะคะระมัดระวังในเรื่องคำพูดให้ระมัดระวังในเรื่องการกระทบกระทั่งในเรื่องความคิดความอ่านของคู่ครองด้วยนะคะไม่งั้นก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องอันดับสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพชาวราศีมิถุนนะคะจิราอยากจะให้ไปตรวจเช็คร่างกายบ้างนะคะเพราะว่าในปีนี้ มีดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะไปอยู่ในเรือนมรณะ หมายความว่าเกี่ยวกับพวกกระดูกกล้ามเนื้อและผิวหนังนะคะจริงๆพระเสาร์ดวงนี้นะคะเขาอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63แล้วค่ะแล้วเขายังอยู่ยาวไปจนถึงปี66เลยนะคะ และขณะเดียวกันในเดือนตุลาคมนี้ก็มีดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะอีกเช่นกันก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ ความดันโรคกระเพาะแล้วก็ภายในช่องท้องนะคะ เห็นไหมคะเกี่ยวกับพวกกรดไหลย้อนต่างๆเกี่ยวกับโรคลมต่างๆมีมาตลอดเลยค่ะเพราะฉะนั้นให้ท่านนะคะไปตรวจเช็คร่างกายประจำปีด้วยส่วนในเดือนของตุลาคมนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดถ้าเราไม่บริหารอารมณ์เราให้ใจเย็นๆอาจจะมีการปะทะปะทั่งและเกิดอุบัติเหตุก็เป็นไปได้ค่ะแล้วก็ภายในช่องปากก็ให้ระวังนะคะอาจจะมีแผลในปากนะคะกินอะไรก็ให้มีสตินะคะจะเคี้ยวจะอะไรระวังจะกัดปากกัดลิ้นอะไรทำนองนี้ค่ะ จากการพยากรณ์ชาวราศีมิถุนก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวราศีมิถุนนะคะในเดือนตุลาคมนั้นนะคะมีความมั่นคงไม่ว่าในเรื่องของการเงินหรือการงานโดยเฉพาะนะคะงานที่เกี่ยวกับชาวราศีมิถุนที่โดดเด่นก็คืองานเกี่ยวกับ การตลาดการโฆษณาหรือสื่อสารทุกชนิดเลยนะคะพ่อค้าแม่ขายซื้อมาขายไปหรือเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์นักข่าวอะไรทำนองนี้ค่ะหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์มีการสอนออนไลน์เป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงนี้เป็นอย่างมากๆเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอย่าละเลยในเรื่องนี้ไปค่ะ จากคลิปนี้นะคะจิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ